เรียนท่านคณะกรรมการ การประเมินวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางคำปุ่น pikulthong ตำแหน่งครู โรงเรียนหนองตงสุรวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง โดยในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ ขออนุญาตนำเรียนประวัติโรงเรียนพอสังเขป โรงเรียนหนองตงสุรวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลนอกเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน มีจำนวนห้องเรียน สี่สิบแปด ห้องเรียน มีคณะผู้บริหารจำนวน ห้า ท่าน ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนหนองตงสุรวิทยาคม คือผู้อำนวยการนายชีวินทองศรี มีคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน ซึ่งตัวของข้าพเจ้าเองได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนในระดับชั้นประถมวัย เป็นครูประจำชั้นอนุบาล สองทับสอง มีนักเรียนในห้องเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จำนวน ยี่สิบสอง คน เป็นนักเรียนชาย สิบสี่ คน เป็นนักเรียนหญิง แปด คน สายชั้นอนุบาลโรงเรียนหนองตงสุรวิทยาคม จัดประสบการณ์ผ่านกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม ตามหลักสูตร ประถมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ แรงบันดาลใจเริ่มจากโดยปกติทุกเช้าที่มาโรงเรียนเด็กๆจะนำเงินมาออม โดยการเข้าแถวเพื่อออมเงิน และครูได้ถามจำนวนเงินและตัวเลขที่เด็กนำมาออม แต่ก็มีหลายคนที่ไม่สามารถตอบได้ถูกต้อง ซึ่งจากการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ผ่านมาได้สังเกตเหมือนกันว่าเด็กๆส่วนใหญ่เมื่อมีการสนทนาเด็กๆจะตอบคำถามได้น้อย และค่อนข้างน้อยมาก คุณครูเลยคิดว่าเด็กๆเหล่านี้ควรได้รับรู้ตัวเลขและค่าของตัวเลขได้มากกว่านี้ ครูจึงนำปัญหาเหล่านี้ไปพูดคุยประชุม พี แอล ซี กับคณะครูในสายชั้นอนุบาล เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันแก้ปัญหาเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้ และเทคนิคการจัดการกิจกรรมเกี่ยวกับตัวเลข และได้นำมาสอนตามคลิปการสอน คุณครูได้นำการใช้สื่อและเทคโนโลยี มาจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ รูปแบบที่เลือกมาสอนนั้นคือ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์ที่นำความรู้มาผสมผสานให้เด็กได้ประยุกต์ ใช้ความรู้และประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน และมีทักษะในกระบวนการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำด้วยข้าพเจ้าจึงได้จัดกิจกรรมหน่วยคณิตคิดสนุก หน่วยการจัดประสบการณ์ย่อยตัวเลขในชีวิตประจำวันขึ้น เพื่อแก้ปัญหาให้เด็กๆทุกคนสามารถบอกตัวเลขและรู้ค่าของตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ได้ถูกต้อง ซึ่งข้าพเจ้าเลือกใช้สื่อของจริง ที่มีตัวเลขมาให้เด็กๆได้ดูและบอกเกี่ยวกับตัวเลข ที่เขาสังเกตเห็น ซึ่งเป็นสื่อที่หาได้ง่าย และอยู่รอบตัวเด็กที่มีอยู่แล้ว และเป็นสิ่งที่ใช้อยู่จริง และจำเป็นในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่เริ่มจากการให้เด็กได้ไหว้ครู เพื่อฝึกทักษะด้านพฤติกรรม การแสดงออกที่ถูกต้องและสามารถเป็นแบบอย่างได้ ซึ่งการไหว้ก็ได้สอดแทรกการนับที่เป็นจังหวะการไหว้โดยการนับ หนึ่งถึงหก ต่อจากนั้น ครูก็ได้พาเด็กๆท่องคำคล้องจอง นั่นนกบินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเป็นคำคล้องจองนั้นสอดคล้องตัวเลข หนึ่งถึงสิบ และเมื่อท่องคำคล้องจองเสร็จ ครูได้ใช้คำถามปลายเปิดเกี่ยวกับตัวเลขที่มีอยู่ในคำคล้องจอง ซึ่งเป็นกระบวนการทบทวนความรู้ ทักษะ และประสบการณ์เดิม โดยครูถามว่าเริ่มจากตัวเลขอะไรก่อนคะ และตัวเลขอะไรเป็นตัวเลขสุดท้าย ในคำถามที่สองเด็กบางคนตอบผิดบ้าง แต่ครูก็ได้ใช้คำถามถามซ้ำอีกรอบ โดยพูดช้าๆให้เด็กได้ยินชัดเจนอีกครั้ง และเด็กก็สามารถตอบได้ถูกต้อง แล้วครูยังเปิดโอกาสให้เด็กได้ใช้กระบวนการคิด โดยให้เด็กๆนับเลขต่อจากสิบช่วงเวลาที่มีการถามตอบ เด็กๆเริ่มสนุกสนาน ในบรรยากาศการเรียนรู้สำหรับเด็กๆ หลังจากนั้น เด็กๆก็ได้นับตัวเลขแบบจินตคณิต แล้วครูก็ยังเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ใช้กระบวนการคิด โดยให้เด็กๆนับเลขต่อจากสิบไปพร้อมๆกัน โดยเด็กๆในห้องนี้จะมีการฝึกทักษะการนับแบบจินตคณิตอยู่เป็นประจำ การนับแบบจินตคณิตเป็นรูปแบบการเรียนรู้แบบใหม่ มากระตุ้นให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้ที่สนุกสนานมากขึ้น เพราะได้ออกเสียงประกอบท่าทางนิ้วมือ ซึ่งในขณะที่คุณครูก็ได้สังเกตว่าเด็กๆทุกคน สามารถออกเสียงการนับชัดเจนและทำท่าทางนิ้วมือได้ถูกต้อง แต่มีบางคนที่ทำไม่ทันเพื่อน แต่เขาก็สังเกตได้จากเพื่อนๆ และพยายามทำต่อไปพร้อมกับเพื่อนจนจบ แล้วครูก็ได้เปิดโอกาสให้เด็กๆได้ใช้กระบวนการคิด โดยให้เด็กๆนับเลขต่อจาก สิบ ไปพร้อมๆกัน จนถึง ยี่สิบ หลังจากนั้นคุณครูก็เริ่มเข้าสู่บทเรียนเสริมประสบการณ์ โดยหน่วยคณิตคิดสนุก โดยคุณครูแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ และกำหนดเวลาในการทำกิจกรรม ยี่สิบ นาที เพื่อเป็นการสร้างวินัยและกำกับตัวเองให้ตรงต่อเวลา โดยครูได้นำสื่อของจริงมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ และเริ่มจากการทายปัญหา โดยใช้คำถามกว้างๆ ว่าเด็กลองทายดูซิว่าข้างหลังคุณครูเป็นอะไร บ้างก็ตอบว่าพลาสติก กระดาษ ตัวเลข ใบงานเหล่านี้เป็นต้น ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้คิดหลากหลายอย่างอิสระ ซึ่งกระตุ้นให้เด็กๆ เขาอยากรู้อยากเห็นแล้วคุณครูก็ได้นำสื่อของจริงออกมาทีละชิ้นให้เด็กๆดู และคุณครูก็มีวิธีการประเมินไปพร้อมๆ ซึ่งให้เด็กคนที่รู้จักตัวเลขน้อย แต่เขาก็สนใจและตั้งใจ ได้เปิดโอกาสให้เขาได้ออกมาชี้ตัวเลขได้ถูกต้อง อีกทั้งยังเป็นการสร้างความมั่นใจและกล้าแสดงออก ในช่วงที่ครูได้นำป้ายทะเบียนรถยนต์ออกมาให้เด็กๆได้ตอบ เด็กๆสามารถสังเกตตัวพยัญชนะ และสามารถบอกคำศัพท์ที่เป็นคำว่าสุรินทร์ได้ถูกต้อง แสดงว่าเด็กมีขบวนการสังเกต คำที่พบบ่อยได้อย่างแม่นยำ เด็กและครูก็จะช่วยกันถามตอบไปทีละชิ้นทีละชิ้น จนชิ้นสุดท้าย ต่อจากนั้นเด็กและครูก็ร่วมกันสรุปบทเรียนช่วงนี้จะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กได้อธิบาย ยกตัวอย่างและความหมายจากสื่อที่นำมาเป็นตัวอย่างที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน จะเห็นได้ว่าในขั้นตอนนี้เด็กมีกระบวนการเชื่อมโยงที่สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน ตัวอย่างเช่นเด็กๆสามารถอธิบายประโยชน์ของป้ายทะเบียนรถ เวลาขึ้นรถให้สังเกตจากป้ายทะเบียนรถ ปิดท้ายกิจกรรมการเรียนรู้ให้เด็กๆแข่งขันระหว่างชายหญิงเพื่อสร้างแรงจูงใจและบรรยากาศให้เด็กๆสนุกกับการเรียนรู้ และมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ ครูจึงให้เด็กๆแบ่งกลุ่มระหว่างชายและหญิง โดยให้เด็กๆออกมาทีละคน วางฝาขวดและคนต่อไปก็นำฝาขวดมาวางต่อๆกันไป จนกลายเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ และให้ตัวแทนออกมาบอกว่าตัวเลขของกลุ่มคือตัวเลขอะไร เป็นเลขอะไรบ้างในระหว่างที่แต่ละคนออกมาจะมีเพื่อนคอยชี้แนะหรือแนะนำบอกให้วางแบบไหน นั่นคือกระบวนการที่ทำให้เด็กเกิดทักษะการพัฒนาและแก้ปัญหาในสถานการณ์นั้นๆ จากผลการจัดกิจกรรมนี้พบว่าเด็กๆทุกคนสามารถบอกตัวเลขได้ถูกต้อง และอธิบายประโยชน์จากสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการตอบคำถาม แสดงความคิดเห็นได้อย่างหลากหลาย และมากขึ้นตามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม เห็นได้ว่าการนำทักษะกระบวนการที่หลากหลายมาจัดกิจกรรม จะสามารถพัฒนาการเรียนรู้และส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริงและถาวร สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินทุกท่านได้แนะนำเพื่อนำไปพัฒนากระบวนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณมากค่ะ